ควิกแสบพร้อมต้อนรับว่าที่ดาวดวงใหม่ สวยแซ่บเก่งครบเครื่องสมมงแชมป์ Quick Zabb Idol บริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบจัดงานใหญ่เขย่าวงการประกวดโดยการเปิดเวที ควิกแสบ Idol Contest 20 and 24 โดยเปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ สาวสวยไม่จำกัดเพศ อายุระหว่าง 18-25 ปีที่มีความมั่นใจและกล้าแสดงออก มาร่วมปลดปล่อยศักยภาพในเชิงสร้างสรรค์แบบไม่มีขีดจำกัด เพื่อคว้าโอกาสแจ้งเกิด โดยนางสาวจิรภิญญา ฉิมพาลี หรือทีโฟผู้คว้าตำแหน่งควิกแสบไอดอลคนแรกของประเทศไทย รับเงินรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า 500,000 บาทไปครอง พร้อมโอกาสร่วมงานกับควิกแสบเตรียมผลักดันน้องๆควิกแสบไอดอลในตำแหน่งต่างๆก้าวสู่สายงานที่ถนัดอย่างเต็มรูปแบบในงานแสดง นักร้องพิธีกรและอื่นๆต่อไป
สำหรับโครงการ Quick Zabb Idol Contest นะฮะปีนี้ก็เป็นการจัดครั้งแรกนะฮะก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนนะฮะ สาวแสบอายุตั้งแต่ 18 ถึง 25 ไม่จำกัดเพศนะฮะที่มีความ มั่นใจแล้วกล้าแสดงออกได้มาแสดงความสามารถเพื่อได้รับโอกาสในการเป็น Quick Zabb Idol คนแรกของ ประเทศไทยครับ หลักๆก็คือเป็นสาวแสบอายุระหว่าง 18 ถึง 25 ซึ่งมีความ มั่นใจและกล้าแสดงออกเท่านี้แหละค่ะส่วน เรื่องเพศเราก็ไม่จำกัดเปิดรับ
จำกัด เกณฑ์การตัดสินก็จะมีหลายส่วนนะครับหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่า performance บนเวทีนะครับสองก็คือความสามารถพิเศษนะครับแล้วก็สามก็คือไหวพริบในส่วนของการตอบคำถามแล้วก็ดูทัศนคติน้องๆครับเราจะดูภาพเป็นองค์รวมนะครับผม
ที่บอกตั้งแต่แรกนะครับเราเน้นที่ความมั่นใจและการกล้าแสดงออกส่วนความสามารถน้องๆก็จะ แตกต่างกันไปซึ่งเราก็จะช่วยสนับสนุนในความสามารถต่างๆของน้องๆซึ่งมันสามารถฝึกกันได้ครับ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็คือเป็นการรอบ final แล้วนะคะ เรามีการคัดเลือกทางการออดิชั่นออนไลน์นะคะ รวมถึงมีการแถลงข่าวไปเมื่อก่อนหน้านี้แล้วนะคะ จะได้เห็นถึงศักยภาพของน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้คาดหวังว่าให้น้องๆทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ แล้วก็ไปพบกันนะคะกับ Iconic Brand คนแรกของไทยค่ะ
หลักๆไม่อยากให้โฟกัสที่รางวัลเป็นตัวเงินนะฮะซึ่งหลักๆก็คือการได้มีโอกาสร่วมทำกิจกรรมต่างๆกับ ควิกแสบ ตลอดทั้งปีนอกจาก ควิกแสบ ก็ยังมี partner ต่างๆของ
ครับ
ควิกแสบ ซึ่งมันก็ตรงกับ ความสามารถของน้องๆไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ร้องเพลงเต้นรำหรือการแสดงออกพิธีกรต่างๆ
ร้องเพลงใช่ครับ ครับเราจะช่วยผลักดันน้องๆในส่วนของ ถ่ายแบบอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์อาจจะในส่วนของต่างๆเลยอาจจะเป็นนักร้องศิลปินหรือว่าแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือหลักๆรอบปีนี้นะครับรอบมันเราจะเน้นกันที่ออนไลน์
ครับ
audition ก่อนก็มีเกือบ100กว่าคนแล้วก็จะคัดเลือกมาเป็นรอบ
ใช่ ใช่
final เนี่ย
ใช่ครับ
28 คนครับ
28 คนครับ
ในวันนี้ครับซึ่งจริงๆโครงการนี้ก็คือเป็นโครงการที่เราตั้งใจจะทำต่อเนื่องไปทุกๆปีนะฮะนอกจากการประกวดก็คือเป็นการ สนับสนุนน้องๆด้วยที่มีความ
เยาวชน
มุ่งมั่นตั้งใจมีความสามารถในการ พัฒนาตนเองก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนหลักๆเลยก็คือขอให้ทำให้เต็มที่อะฮะก็มีความมั่นใจแล้วก็แสดงออกมาเชื่อว่าแต่ละคนมีความสามารถในตัวเองอยู่แล้วครับโชว์ความแสบความแซ่บออกมา
เป็นปีแรกนะคะ
เนาะ
ดีใจมากๆที่น้องๆทุกคนนะคะ ให้ความสนใจกับแคมเปญการประกวดในครั้งนี้นะคะ ขอให้น้องๆทำให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ถือว่าน้องๆได้โชว์ศักยภาพที่ดีให้พวกพี่ได้เห็นแล้วค่ะ
ครับสำหรับครูออฟฟี่นะครับจาก TCS Academy ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับประสบความสำเร็จบนเวทีนะครับได้เป็น ควิกแสบไอดอลคนแรกของประเทศไทยนะครับให้น้องตั้งใจทำเต็มที่เลยนะครับสุดความสามารถเลยโชว์ศักยภาพน้องๆออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของน้องที่เป็นสาว plus size LGBT น้องผู้หญิงนะครับโชว์ออกมาได้เลยนะครับเราไม่จำกัดเพศนะครับวันนี้
ฝากทุกคนนะฮะติดตาม กิจกรรมดีๆของทาง ควิกแสบ ได้ทางเฟซบุ๊กและช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆนะฮะแล้วก็ฝากติดตามผลงานของน้องๆทั้ง 28 คนนี้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะซิโฟก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะของควิกแล้วก็ได้รับรางวัลนี้มานะคะ วันนี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางควิกนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้พวกเราทำนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ